สบายดีเนะมาพบกับพวกเราอีกแล้วมื้อน,นี้พวกเราจะพาไปเลาะตลาดเนาะตลาดสดอ่านะซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแขวงถ่ายเมียนเนาะเรือเอินเขาจะเอิว่าเจอท้ายเนาะอันนี้อันนี้ก็แมมนประตูโค้งทางเขา้าหอพักเฮานะเนาะเราก็จะไปเซารถก่อนเนาะเราจะซารถไฟฟ้าอยู่หานี่เป็นประจำอันนี้ก็จะมีนักศึกษา อ่าบ่วาจะเป็นนักศึกษาเวียดนักศึกษาลาวเนอะเส้าหลายเนาะชั่วโมงหนึ่งเพิ่นจะได้เป็นชั่วโมงสิบพันดวงกะบอแเพงบ่อถึกอะไรเนาะอ่าอันนี้เป็นทางไปจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะนี่เมีกมัแมนอ่าหานข้าต่างๆขางขายเสื้อผ้าต่างๆทางนี้เ็นตลาดน้อยเนาะตลาดหรือรว่าเจอซิงเวียนตลาดนักศึกษา เนาะตอนถ้าเข้าบาไปตลาดญงก็คือจเแม่นเฮาย่างมาตลาดนี้ตันนี้กมีมีครบที่กันมองว่าจะเป็นเครื่องแห้งเครื่องสดเ,เราจะ,จะมาตลาดนี้ก็สชง่ายกว่าแต่ว่ามือน,นี้เขาจะพาไปพาไปหับม้มเนาะไปเบิ่งตลาดทีว่าเจาเป็นตลาดประจําของไทยเมียยเนาะนี่ก็จะเป็นทางสาะสัดการจราจรบรรยากาศจะ บอร,รถติดวันไหนเนาะราว่ามื่อนีนี้จะเป็นวันเข้าการเด้ถ้าเป็นวันเสาร์นอาทิตย์หรือว่าเป็นมงเลิกงารก็จะคนหลายกว่านี้้านเมื่อกี้นี่ก็จะเป็น้านทีว่วัยรุนมานั่งร้ายเนาะมีคันขนมต่างๆงมีคนถามว่ายูเบียนี่จะมีแบ,บิจะบีบแกะคือกันเมื่อวอทุกแข่งบอก็มี คือกันนอะแต่ว่าลายสุดก็จะัเป็นเอนนยอะฮานอยเนาะว่ารถก็จะลายกว่านี้ดีแก่เสียงแก่นีิเรื่องปกติเลยแย่นอะ mm hmm. ดีมาทวิตกตาบริสินปันหาอายอุโดยดนไปสิ้นเนาะถึงแก่แต่ว่าเรื่องอระบบจาราจรบ้านเขานี้ริมบุกค่อยเห็นเหรอจาสิเกิดอุบัติเหตุเนาะถึงเราจะรถตาย ว่ากเจ,จะค่อนขังที่จะไป่แบบมีระเบียนะบบ่กทางไผ่ทางลาวว่าสัจจะนี่ยจะเข้ามาเขียในเมืองในตัวเมืองแล้วเนาะนี่ก็เป็นวงเวียนน้ำผู้วงเวียนน้ำผู้ยู่แข่ง,ขงไถเนี้ยก็จะมีกันสองวงเวียนใหญ่เนาะนี่ก็จะเป็นวงเวียนที่ไกล้ตลาดทั้งขวามือก็จะเป็นห้องแฮมก็นะจะจะปลูกดอกไม้ใส่นะเนาะก็จะจะบ่ให้ดอกไม้แห้วหรือว่าอันเล็บคาด เลยเนาะเจะ้าชิงสร้างสีสันให้บ้านเมืองก็เจ้าก็รอดทุกซวงทุกทุกซวงทุกเดือนเนาะงามตลอดเวลาเลยไปเฉพาะซวงนี้แกจ,จะเป็นซ่วงต็ดแล้วบุญปีใหม่เ,เนาะเจ้าจะจะัดประดัประดาตกแต่งต่งในตัวเมืองนี้ให้งามเป็นพิเศษเนาะในสวนแกจะแกจะถึงบุญปีใหม่ วัเตนเขาจะเก็บภาพบรรยากาศให้มาหาฝากคุณมูมูอีกทั้งหนึ่งเนาะและตอนนี้กเจากำลังตกแต่งนีก็จะมีต้นต้นคิดสต์มาสเนี่ยีกก็จะเป็นคิดใจกลางตัวเมืองบอลบอลที่เห็นเป็นทุ่งเมียดนั้นก็จะมีก็จะเป็นบอลที่เขาจัดกิจกรรมต่างๆอยู่ในนี่ว่าจะเป็นประกวดต่างๆ ว่างานวางแสดงสินค้ากับอยู่ในเขตนี้เนานะที่เห็นนี้กับต้นไม้หลายๆนี่กับเขากำลับบงลงต้นไม้ใหม่ต้นดอกไม้ใหม่เนาะ้าวาเขาลงแล้วอันงามจะเก็บบรรยากาศมามาฝากมาฟอนตืมตอนเข้าไปนี้ก็จะมาประมาณ8ดเก้าโมงเช้าของมือเข้ากลางเนาะรถก็โกบลายปัปไห ก็ไก่จะหอดตลาดแล้วถามว่าไก่บอ่อจากบ่อนที่เฮาห่าหอพักเฮาเนาะก็จะบกก่ไก่ปานใด์น่าจะประมาณสองถึงสามลักลูกเม็ดนี่ทางข้างหน้าเฮานี่จะมี็นเจอท้ายเนาะอ่าเขตตึกนี้ก็จะเป็นบ่อนขายเครื่องแห้งหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้แค่ในพร้นทีต่างๆเนาะเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งนี้เขาจะพาไปเบิ่งตลาดสดนีแต่เนินฐาน ทั้งสองข้างทางก็จะมีลายลากหลายเครื่องหลากหลายชนิดเนาะมันจะเป็นเครื่องแห้งเครื่องสดเครื่องนี้ก็ดูการต่างๆเป็นตลาดดอกไม้ชิ้นหมูชิ้นงมูมีเมดทุกอย่างเนาะผักสดผักหงอย่างเงเาจะมาพามาเบิ่งวีถีชีวิตของคนเวียดนามเนาะว่าเขาอยู่จงังไดกินจังไดเครื่องขายกเจะมีคืออยู่บ้านฮาบโบ่จะมีรบกมด บักอันนี้โบเคยเห็นอยู่บ้านเฮ่ากับไม่เห็นอยู่นี่เนาะยัางนี้ก็จะเป็นทางสองข้างทางเลยเนาะผู้ดใดที่เงอนไกลตลาดก็บซีซกดี่ไปเพราะว่าเปิดห้านขายเกินยูหนาเงนนนินเลยเนาะบปรดเสกเส้าห้างนี้ในตลาดเจ็ดี่นี่เขาก็เะห้ามาเบิ้งมาเวซื้อมันเนาะช่วงนี้ก็จะมันก็จะถือมี มันจะมีกล่อง15,000นด,ด,ด่งกล่อง5,000นด่งนรือว่าเมื่อกี้เพื่อนว่า6,000นด่งตัวน้อยนี่เป็นพืชพักต่างๆชาวเวียดนามเขาจะสลายเขาจะเอาปลูกเองขายเอง,อเองหชนบกเพลงตนไน่ตะไนํนำเข้ามาเกลื่อนบ้านเฮานอกบ้านขฮาจะนำเข้าจากทิศตะนบ้านเานกืบเอกบสลายเนาะแต่วเวียดนาม,มนเขาจะผลิตหรือว่าปลูกเอง เกือบประมาณ80%ดสเนอะเนี่พูดเขากราฟเขามาเข้าทางตลาดเนาะอันนี้เป็นโซนขายหมากไม้นี่เป็นสองางทางเนาะอันนี้เป็นเขตขายปลาขายเครื่องซุปเนาะนอ,อนอายทางขวามือนี่ขายเครื่องแห้งต่าง จ้าเนาะเฮามามเว่ซื้ออันนี้เป็นกุ้งฝอยเนาะจะ้ามีกะจัดไปห้าสิบพันโด่งเนาะมือนี้คิดจะกินฝอยกุ้งเฮาร์ว่ซื้อน้ำผึ้งเน,ะนาเนนเนะแบบนี้จ้าจะเป็นปลาเขตขายเขตปลาปลาทุกชนิดเนาะเะล้วแต่ว่ามือมือน,นั่นเข้าวซีหาปลาหรือว่าอันหาได้หลายจำได้เนาะ บมักเท่อปลามัเทามากกับบุมีกะมีมีน้ำปลาิน้นก็นอย่างนี้มมันคิดปลาเมือกกุ้ต่างๆนาะราคาอจะจะ่าจะคือกันกํำพันเฮาเริอนตั้งแต่หนึ 100, 100, ่งามพัดงจนถึงสองแสนห้าดงเนาะ,ะแต่ขนาดน้อยใหญ่ว่าวุางสดกงโบสดมานีเนาะบรรยากาศของอตลาดนี่ก็จะเป็นซอยนี้จะเป็นไข่ป่าเมื่อเลยเ จะเข้ามาเบ่งขายคิดขายหมูขายซีนเนาะคือมือน,นี้เฮาก็จะมาแวะซื้อเครื่องในหมูเนาะแถวนี้ก็จะขายไก่ขายเป็ดม่วจะเป็นก็ไก่เป็นเป็ดเป็น,ปปนห,รหรือว่าเขาดวว่าเขาคั่วให้แล้วก็มีเนาะ คลิปนี้กิดคลิปเฮากับเมืเพลงเท่านี้เนาะขอขอบใจมานำผูต้ติดตามรับสมจนเมืเนาะทำมามักคลิปแบบนี้พวกเฮาจะทายและก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้รับสมตลอดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อสบายดีบ๊ายบาย